สวัสดีเช้าใหม่นี้นะคะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับคืนที่ผ่านมาที่มีการพักผ่อนที่ดียอดเยี่ยมที่มาจากพระองค์นะคะ ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่การนมัสการนะคะในเช้าใหม่นี้เราจะมาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะคะเรียนเชิญพี่บิวค่ะ ขอให้ทุกคนยืนขึ้นนะคะ
สวัสดีพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 12 นะคะ ในหัวข้อเปลี่ยนวิถีแห่งโลกของคุณนะคะ 3 4 พระทั้งหลายไม่รู้และไม่เข้าใจ พวกเขาเดินไปมาในความมืด รากทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกก็หวั่นไหวสดุดี2ข้อที่ 5 ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากที่ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า รากทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกก็หวั่นไหว สิ่งนี้หมายความว่าสิ่งต่างๆออกนอกเส้นทาง สิ่งเหล่านี้อยู่ในสภาพแห่งความสับสน เหมือนกับที่เขาพูดในสดุดีบทที่ 11 ข้อที่ 3 ว่าถ้ารากฐานถูกทำลายเสียแล้ว คนชอบธรรมจะทำอะไรได้ ในโลกทุกวันนี้รากฐานมากมายกำลังหวั่นไหว บางคนได้พยายามทำลายรากฐานเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ พวกเขาพยายามขยี้รากฐานที่ชอบธรรมในสังคมของเรา เช่นเดียวกับสุขภาพการศึกษา ครอบครัวและอื่นๆ ในฐานะคริสเตียน เราไม่ควรเกาะอกและมองดูมารสร้างความหายนะในประเทศต่างๆ และในชีวิตของมนุษย์ พระเจ้าคาดหวังให้เราทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ พระองค์ตรัสว่าทรงให้ความยุติธรรมแก่คนอ่อนแอ และเด็กกำพร้า จงปกป้องสิทธิของผู้ทุกข์ยากและผู้ขัดสน จงช่วยคนอ่อนแอและคนขัดสนให้พ้นภัย จงช่วยกู้พวกเขาให้พ้นจากมือของคนอาธรรม สดุดีบทที่ 82 ข้อที่ 3 ถึง 4 อย่าเพิกเฉยต่อสิ่งนี้ อย่าพอใจเพียงแค่การตอบสนองของความต้องการส่วนตัวของคุณ และไล่ตามความฝันของคุณเอง คุณมีสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางแห่งโลกของคุณได้ ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 3 กล่าวว่า ด้วยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ คำว่าสร้างคือคาเตรติโซ ภาษาอังกฤษซึ่งหมายถึงซ่อมหรือปรับฟื้นฟูซ่อมแซมหรือทำให้สมบูรณ์สิ่งนี้หมายความว่า ด้วยความเชื่อของคุณสามารถซ่อมแซมรากฐานของแผ่นดินโลกที่เสียและนำกลับสู่สภาพดีได้ คุณสามารถแก้ไขสภาพแวดล้อมและสถานการณ์เหล่านั้นในโลกของคุณที่ไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า โดยการเป่าประกาศถ้อยคำที่เปี่ยมไปด้วยความเชื่อนั้น คุณได้วางกรอบโครงสร้างและ โลกของคุณ มันไม่สำคัญว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะเลวร้ายเพียงใด คุณสามารถซ่อมแซมสิ่งที่จำเป็นต้องซ่อมแซม คุณสามารถฟื้นฟูสิ่งที่จำเป็นต้องฟื้นฟูและคุณสามารถแก้ไขทุกอย่างที่พังทลายได้ สิ่งที่คุณต้องการคือการใช้พระคำเพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามพ่ายแพ้ จงใช้พระคำเพื่อทำให้สอดคล้องกับแผนการและวัตถุประสงค์ของพระเจ้าฮาเลลูยา คำอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาบนสวรรค์ที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงประทานการครอบครองเหนือทุกสิ่งให้แก่ข้าพระองค์วิถีชีวิตของพระองค์สอดคล้องกับน้ำพระทัย แผนงานและวัตถุประสงค์ที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ ข้าพระองค์ปฏิเสธที่จะเป็นเหยื่อ แต่ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอย่างมีชัยเหนือศัตรูและความทุกข์ยากของชีวิต ด้วยพระคำของพระเจ้าบนริมฝีปากของข้าพระองค์ข้าพระองค์ครอบครองด้วยอำนาจเหนือสถานการณ์ต่างๆในพระนามของพระเยซูอาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณพี่บิวนะคะ ทุกคนคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การนมัสการให้เรากดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนของเรานะคะ ให้กับคนที่ไม่ได้มานมัสการในเช้าใหม่นี้กับเรานะคะสำหรับคนที่อยู่บ้านนะคะกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะเวลานี้เราจะมาใช้ เวลาร่วมกันกับพระองค์นะคะให้เราหลับตาลงแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้านะคะในเช้าใหม่นี้ ค่ะคนไหนที่ใช้ภาษาฝ่ายวิญญาณได้ให้เราใช้ภาษาฝ่ายวิญญาณให้เรา คุยกับพระเจ้าในเช้าใหม่นี้ด้วยกันนะคะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาให้เราขอบคุณพระเจ้าตลอดทั้งอาทิตย์ที่พระองค์ทรงนำเราให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าใหม่นี้ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา ให้เราขอบคุณพระเจ้าในเช้าใหม่นี้ที่เรายังตื่นขึ้นมาแล้วยังมีลมหายใจ ยังมีปากให้เราสรรเสริญพระเจ้า ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับในช้อนใหม่นี้พระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องของข้าพระองค์ที่เข้าร่วมในนมัสการในห้องนมัสการ แล้วก็คนที่เข้าชมทางไลฟ์สดของเราพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่พระองค์นั้นทรงเลือกเขาในวันนี้พระเจ้าค่ะข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์นั้นเป็นทรงเลือกพระเจ้าค่ะไม่ใช่เขานั้นเป็นคนตัดสินใจที่จะมานมัสการในเช้าใหม่นี้พระเจ้าค่ะข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์นั้นมีแผนการที่ดียอดเยี่ยมในเช้าใหม่นี้ให้กับเขาพระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับตลอดทั้งอาทิตย์ในการทรงนำพระเจ้าค่ะและขอบคุณพระองค์สำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาที่ มีการปกป้องดูแลที่ดียอดเยี่ยมที่มาจากพระองค์พระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพของข้าพระองค์ทั้งหลายที่มีสุขภาพที่ดียอดเยี่ยมที่มาจากพระองค์พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่มาถึงข้าพระองค์ในทุกๆวันขอบคุณพระองค์สำหรับการเลี้ยงดูที่ดียอดเยี่ยมที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์ไม่เคยขาดสนพระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์พระเจ้าค่ะฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเราจะมาสรรเสริญด้วยบทเพลงว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ใช่แล้วพระเจ้าค่ะเรามีการเลี้ยงดูทุกวันที่มาจากพระองค์พระเจ้าค่ะ ใช่แล้วพระเจ้าค่ะเราไม่เคยขาดสนอะไรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นการกินข้าพระองค์ไม่เคยขาดสนพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่เลี้ยงดูข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของ เรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขาดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเข้าเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
เราจะมาร้องด้วยกันใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้า ใช่แล้วพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้า
เราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขาดสนอะไร นำเราไป ในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์
พระเจ้านำเราไป
พระเจ้า จะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่าน อันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระ
พระเจ้านำเราไปขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพระองค์พระเจ้าข้าพเจ้าไม่เคยกลัวอะไรพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าไม่เคยกลัวอุปสรรคพระเจ้าค่ะไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะหนักแค่ไหนก็แล้วแต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์นั้นทรงให้ข้าพระองค์นั้นผ่านพ้นไปด้วยดีพระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าค่ะไม่ว่าปัญหาที่เจออยู่ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนก็แล้วแต่ข้าพเจ้าเชื่อพระองค์นั้นทรงแต่ต้องใจของข้านะให้ข้านั้นสติปัญญาที่มีการตัดสินใจที่ดียอดเยี่ยมที่มาจากพระองค์พระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เราจะมาร้องด้วยกันนะคะพระเจ้านำเราไป
เจ้าจะนำเราไป
พี่น้องคะ ให้เราถามใจตัวเองว่า เราพร้อมที่จะไปหรือเปล่าเราพร้อมที่จะไปในทางที่พระเจ้าทรงบอกให้เราไปหรือเปล่า หรือว่าเรายังกลัวอุปสรรค อยากบอกกับพี่น้องว่าให้เราใช้ความเชื่อของเราให้เราใช้ความเชื่อของเราที่มีอยู่ว่าเราจะผ่านไปด้วยดีไม่ว่าทางนั้นจะแคบแค่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักแค่ไหนก็แล้วแต่ขอให้เราเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่สร้างเรามาด้วยความรัก ให้เราเชื่อให้เราไว้วางใจในความรักของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงรักเรา
อยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงที่พระองค์ทรงประทานให้กับพวกเรานะคะโอเคนะคะเวลานี้เราจะมาเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะเต้นไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะเรามีแดนเซอร์ให้ดูนะคะขอเชิญแดนเซอร์ค่ะ เราจะไม่หยุดนิ่งๆนะคะพระเจ้าประทานให้เราเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะเวลานี้ ขอเชิญแดนเซอร์นะคะ ทุกคนพร้อมที่จะเต้นหรือยังคะไม่ต้องอายนะคะ เราสรรเสริญพระเจ้าเราเต้นโลดสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราจะไม่อายนะคะ พระเจ้าฝากไว้กับเราว่าให้เรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจแล้วให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะคะโอเคเวลานี้เราจะมาเต้นโลดสรรเสริญด้วยบทเพลงว่าบัญญัติรักด้วยกันค่ะ ให้เรามาปรบมือด้วยกันนะคะ เราจะไม่หยุดนิ่งๆนะคะ ให้เราใช้ร่างกายของเรานะคะ นมัสการพระเจ้าด้วยกัน ยามเราอยู่ร่วมกัน เราจะช่วยเหลือกัน ทุกสุดปัญหาใด จับมือให้เราจับมือเพื่อนๆของเรานะคะ ยิ่งใหญ่ ให้เรารักพระองค์โดยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดปัญญารักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้านเมื่อรักตนเอง ถ้า เรารักกัน นั่นแหละคนทั้งปวง จะรู้ว่าเรา เป็นสาวกพระองค์ปัญญารักยิ่งใหญ่ ให้เรารักพระองค์โดยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดปัญญารักยิ่งใหญ่ ให้เรารักเพื่อนบ้านเมื่อรักตนอีกรอบหนึ่งค่ะปัญญารัก ยามเรารู้ร่วมกัน เราจะช่วยเหลือกัน ทุกสุดปัญหาใด จับมือกันก้าวไป ปัญญารักยิ่งใหญ่ ให้เรารักพระองค์โดยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดปัญญารักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้านเมื่อรักถ้าเรารักกัน ถ้า เรารักกัน นั่นแหละคนทั้งปวง จะรู้ว่าเรา เป็นสาวกพระองค์ปัญญารักยิ่งใหญ่ ให้เรารักพระองค์โดยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดปัญญารักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้านเมื่อรักตนพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรัก เมื่อฉันจะอธิษฐานในเวลาราตรีฉันคิดถึงพระเจ้าพระบิดา ฉันรู้แน่พระองค์ทรงรักฉันทุกเวลาเพราะว่าฉันเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็ ความรัก พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักเมื่อฉันจะอธิษฐานในเวลาราตรีฉันคิดถึงพระเจ้าพระบิดา ฉันรู้แน่พระองค์ทรงรักฉันทุกเวลาเพราะว่า อะไร เป็นบุตรของพระองค์โอเคดีใจจัง คืนอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นไม่มีวันไหนเหมือนวันอาทิตย์เป็นวันที่ฉันสุดแสนดีใจที่ได้มาบ้านพระองค์ได้เจอพี่น้องที่ห่วงใยกันได้ฟังเรื่องของพระเจ้ารักฉันได้ร้องสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่วันนี้ฉันมีความสุขสุดอยู่ในหัวใจ อยู่ในหัวใจฉันอบอุ่นในหัวใจฉัน วันนี้ได้เข้ามาหาพระองค์ที่รักเรามากกว่าใครดีใจฉันดีใจจังได้มาสรรเสริญพระเจ้า ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์อีกรอบหนึ่งนะคะ ในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นไม่มีวันไหนเหมือนวันอาทิตย์เป็นวันที่ฉันสุดแสนดีใจที่ได้มาบ้านพระองค์ได้เจอพี่น้องที่ห่วงใยกันได้ฟังเรื่องของพระเจ้ารักฉันได้ร้องสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่วันนี้ฉันมีความสุขอยู่ในหัวใจ สุขอยู่ในหัวใจฉันอบอุ่นในหัวใจฉัน วันนี้ได้เข้ามาหาพระองค์ที่รักเรามากกว่าใครดีใจฉันดีใจจังได้มาสรรเสริญพระเจ้า ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์ ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์ฉันดีใจ ฉันดีใจจังเลย ในวันอาทิตย์ ขอบคุณพระเจ้านะคะปรบมือให้กับแดนเซอร์ของเราด้วยค่ะเต้นเก่งมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับบทเพลงที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ในเช้าใหม่นี้พระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ ใช่แล้วพระเจ้าค่ะชีวิตของข้าพระองค์นั้นไม่ใช่ของข้าพระองค์แต่เป็นของพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาร่างกายนี้เป็นเพียงชั่วคราวที่ข้าพระองค์นั้นอาศัยอยู่ในบนโลกนี้พระเจ้าค่ะ ชีวิตของข้าพระองค์เป็นของพระองค์ข้าพระองค์มอบทั้งชีวิตมอบทั้งหัวใจให้กับพระองค์ ขอบคุณพระองค์เราจะมาสรรเสริญด้วยบทเพลงว่าทุกๆสิ่งด้วยกันนะคะ ใช่แล้วพระเจ้าค่ะชีวิตของข้าพระองค์นั้นเป็นของพระองค์ไม่ใช่ของข้าพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักแบบอากาเป เราจะมาสรรเสริญด้วยกันนะคะ
ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์เพื่อพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ ส่งความคิดและหัวใจให้พระองค์เพื่อพระองค์ผู้เดียวไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็น ทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์
เราจะมาร้องด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มี
พี่น้องคะให้เราถามใจตัวเองของเราดูว่าชีวิตของเราจริงๆแล้วเป็นของใคร ให้เราถามใจตัวเองดูว่าทุกวันนี้เราเชื่ออะไรอยู่เราเชื่อในพระคำของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า ให้เราถามใจของเราดูว่าทุกวันนี้เราดำเนินชีวิตด้วยอะไร ด้วยตัวของเราเองหรือว่าด้วยไฟวิญญาณที่สถิตอยู่กับเรา
อะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์
พระองค์เป็น
ทุกสิ่ง ทุกอย่างที่ข้าต้องการ
ข้าไม่มี สิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกสิ่ง ทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น พระองค์เป็นทุกๆสิ่ง
พระองค์เป็น ทุกสิ่ง ทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มี สิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกสิ่ง ทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น
พระองค์เป็นทุกๆสิ่ง
ทุกสิ่ง ทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกสิ่ง ทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาด้วยความรักพระเจ้าค่ะและขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องที่เข้ามานมัสการในเช้าวันนี้พระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่มาถึงข้าพระองค์ในทุกๆวันขอบคุณพระองค์สำหรับสุขภาพที่ดียอดเยี่ยมของข้าพระองค์ทั้งหลายที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์พระเจ้าพระเจ้าค่ะหากคนใดคนหนึ่งนั้นที่เขากำลังเจอปัญหาอยู่นั้นขอให้พระองค์นั้นทรงแตะต้องใจของเขานั้นให้เขานั้นมีสติปัญญาที่ดียอดเยี่ยมที่มีการตัดสินใจที่ดีมาจากพระองค์พระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์เช่นเดียวกันพระเจ้าในเช้าในเวลาต่อไปข้างหน้านี้ข้าพระองค์จะรับฟังพระคำของพระองค์พระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์นั้นจะทรงแตะต้องใจพี่น้องของข้าพระองค์นั้น ไม่มากก็น้อยจะดลใจให้เขานั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นที่ดียอดเยี่ยมที่มาจากพระองค์พระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์และขอมอบเวลาข้างหน้านี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ให้เราปรบมือให้กับมือกีตาร์แล้วก็มือเบสของเราได้ไหมคะเด็ดใหม่ค่ะวันนี้เก่งมากค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะ